ระดับประถมศึกษานะครับ มีทั้งหมดนะครับ กี่คนนะครับ มีทั้งหมดกี่คนครับ เท่าไหร่นะ38 คนครับ วันนี้ทุกคนมารายงานตัวครบทั้ง 38 คน แล้วก็ได้แสดงฝีมือทั้ง 38 คนเป็นที่เรียบร้อย ท่านคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเห็นว่า มีผู้ที่สมควรได้เข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 23 ลำดับด้วยกันครับ ใน 23 ลำดับนี้มีลำดับที่ซ้ำกันอยู่ จึงทำให้มีน้องๆเข้ารอบชิงชนะเลิศทั้งหมด 29 คนครับ รู้สึกดีชื่นใจชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ เรียกว่า น้องๆฝีมือดีจริงๆ กรรมการนี่ให้เข้ารอบได้มากมายนะครับ ทีเดียวนะครับ อย่างที่กรรมการบางท่านบอกอยากจะให้เข้ารอบทุกคนเลย แต่ว่ามีความจำเป็นนะครับ ต้องให้เข้ารอบได้เป็นบางคนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง 29 คนจาก 38 คนครูถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งอีกนะครับ ฉะนั้นนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ รายชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ การประกาศจะไม่เรียงลำดับคะแนน ฉะนั้นคนที่ผมประกาศคนแรกอาจจะไม่ใช่ที่หนึ่ง คนที่ผมประกาศคนสุดท้ายก็อาจจะไม่ใช่ที่สุดท้ายนะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ หลังจากการประกาศผลครับ สามารถออกไปดูที่บอร์ดคะแนนด้านนอกได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ ในการเดินออกไปแล้วก็ไปดูว่าท่านคณะกรรมการแต่ละท่านมีความคิดเห็นให้คะแนนเราอย่างไรบ้าง เอาล่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาครับลำดับแรกเลยนะครับ ไม่ใช่ลำดับที่ 1 นะ แค่ประกาศคนแรก ลำดับที่ 1 ครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายณัฐการซาลัมโรงเรียนพิทยาประเสริฐสุนทรศาสตร์และประกาศขอเสียงปรบมือครับ ตามมาด้วยครับ เด็กหญิงทีจุธาพงษาขาณสกลนครโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 2ตามมาด้วยเด็กชายธีรพันธ์ธีรัตธรรมสอนโรงเรียนวัดมงคลโกธาวาสครับ ต่อไปครับ เด็กหญิงปนาลีทัศนียรัตน์นะครับ โรงเรียนประถมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ ต่อไปครับ เด็กชายชาญวุฒิรอดแป้นนะครับโรงเรียนท้านีวัชระครับ ลำดับต่อไปครับเด็กชายณัฐพลเรืองนกโรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อครับ ติดตามมาด้วยเด็กชายพงศพลกองแก้วครับโรงเรียนพันทิพย์วิทยา ติดตามมาด้วยเด็กหญิงสิรีนะครับจริยะรังศรีรัตนาโรงเรียนวัดมงคลโพธาวาสครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงกุลศินีอิ่มดีโรงเรียนณภัสสรณัฐนนท์ครับ ตามมาด้วยเด็กชายภัทรปารมี สวรรค์โพไข่โรงเรียนแก่นจันทร์วิทยาครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ เด็กชายกฤษโพธิลักษณ์โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนิมิตใหม่ครับ ตามมาด้วยเด็กหญิงฮันนะ กันหวานนิดครับโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ เด็กชายทันพิสิทธิ์กลิ่นแก้วตามเข้ามาด้วยครับ ต่อไปเป็นเด็กชายปัญญารัตน์สายเนตรครับ โรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์นะครับ ต่อไปครับเด็กชายนชบุญยืนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายกฤตภัทรเกิดสว่างครับ ใครเหรอครับ อ๋อเพื่อนเขาเหรอครับอ๋อเพื่อนน้องโอเค อ๋อ มีชื่อหรือยังครับ โรงเรียนอะไรครับ ครู ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขอให้ ลุ้นต่อไปดีกว่านะครับครูพูดไม่ได้จริงๆนะครับว่าใครจะเข้ารอบ ไม่เข้ารอบนะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นการพิจารณาคะแนนจากท่านคณะกรรมการแล้วก็ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะฉะนั้น แต่ว่าเท่าที่ครูอ่านเนี่ยนะ ก็ เดี๋ยวลุ้นอีกทีแล้วกันนะครับ เอาล่ะครับ ไปกันต่อครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายรุจิภาสพุทธจันทร์ครับโรงเรียนบ้านท่ามะกา ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายวีรศักดิ์ดวงทิพย์ครับโรงเรียนพันทิพย์วิทยา ขอแสดงความยินดีกับเด็ก ชายวิรชัยตาคำครับโรงเรียนพันทิพย์วิทยา ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงทักษอรเรืองศรี โรงเรียนเพชรบูรณ์ ชัย ขอแสดงกับความยินดีกับเด็กชาย ธรรมคงประสิทธิ์โรงเรียนสิริพงศ์วิทยาครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงภัทราพรสกุลเพิ่มทรัพย์โรงเรียนบางชันครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงวรวีการครับรัตนไพโรจน์โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับ
ลุ้นกว่าลูกอีก
แสดงความยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชาย สารสินครับตั้งสมชัยสินโรงเรียนประถมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายณัฐเศรษฐ์เสือโตครับโรงเรียนแสงโกสิทธิสอนครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงอรินทยาวงไทยสงฆ์โรงเรียนวัดเจ็ดเขตครับ ตอนนี้ผมได้ประกาศไปแล้วทั้งสิ้น 27 คนครับ เหลืออีก2คนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ผมไม่ทราบจริงๆว่า1ใน2นั้นนั่งอยู่ตรงไหน หรือใน2คนนี้นั่งอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่ผมอยากบอกก่อนที่จะประกาศอีก2คนที่เหลือนะครับก็คือว่าการประกวดโดยปกติครับมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ วันที่เราผ่านเข้ารอบเราดีใจ วันที่เราไม่ผ่านเข้ารอบเราอาจจะเสียใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ในการประกวดทุกครั้ง สิ่งที่เราได้มานั้นคือประสบการณ์ ประสบการณ์หาซื้อไม่ได้ครับ เวทีนี้ไม่ใช่เวทีสุดท้ายที่น้องๆจะได้รับการประกวดหรือจะได้ขึ้นเวที ยังมีเวลาอีกมากมายหรือเวทีอื่นๆรายการอื่นๆอีกมากมาย ฉะนั้น ขอให้กำลังใจกับน้องๆทุกคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบต่อไปแต่ก็หวังว่า เราจะเจอกันในปีถัดไป นะครับส่วน น้องๆที่เข้าในรอบถัดไปก็เราก็จะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ2คนสุดท้ายครับ ผมขอแสดงความยินดีกับ เด็กชาย ฉันทพัฒน์อาณาวันครับโรงเรียนสาธิตพัฒนาครับ
อีกคนเดียว
และลำดับสุดท้ายที่จะประกาศนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชาย ธนพลรักสุขจากโรงเรียนพญาเกษมราสรรค์ครับ
เก็บไว้คนสุดท้าย
และนี่คือทั้ง 29 คนที่ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ
เก็บไว้คนสุดท้าย ใช่
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยความจริงใจ
แกล้งเก็บไว้คนสุดท้าย
ครับ ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่วันนี้ได้มาขึ้นเวทีการประกวดของเราครับ คะแนนทุกคะแนนนะครับความเห็นทุกความเห็นได้ถูกนะครับแสดงไว้ที่บอร์ดคะแนนด้านหน้านะครับสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณ คณะครู ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้การสนับสนุนน้องๆมาในวันนี้ และขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่มีใจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแสดงบนเวทีแห่งนี้ ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ